ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะ
หา
ทุนเพิ่นดีใจเด้เนาะมื้อนี้เนาะ
เอาให้ อือ
เพิ่นดีใจเด้มื้อนี้มามีกองไฟเนาะ
ให้หัวจะความอยู่ตอนละ
โอ้ยย่านเจ้าให้ไอซิดเอ้ย
แม่นบ่ เออโอเค
<laughs> ย่านเจ้าให้ละ
ถ้าย่านให้ย่านถึงให้บ่
แต่งหน้าต่อ
พาลุงเสือมาแต่ตี 5ตัว
เอาความมาดังไฟถาม
อืม
ดีนะเด็กจากเด็กลูกพระเจ้ามาถึงให้
พระมีซองบ่ ขอซองหน่อย
บ่มีแหละ
บ่มีก็บ่ได้แล้วจ้ะ
เออ
ช่องอยู่ศาลา
เอออยู่ศาลาย่างไปเอามาให้เพิ่นนะ
เอามาให้แหน่ซองหนึ่งค่ะขาดซองหนึ่ง
น่าจะงอนแต่
เพิ่นให้ใส่ซองสามซอง
พระมีสี่เด้บัดนี้
เอ้ามีสี่เหรอ
จดหมายใครมีสามซอง
ถ้าแต่ว่าถ้าใส่บาตรแต่ว่าใส่ข้างนอกบ่
เออ
ถ้าใส่ข้างนอกก็สามเพราะว่าตรงนั้นเพิ่นไป
ตรงนั้นเพิ่นขี่จักรยาน
เออ
เห็นอยู่
บ่ใส่สามซองแล้วเพราะว่าเพิ่น
ตรงนั้นเพิ่นขี่จักรยาน
FC ให้ใส่สามซอง
เออเออเพิ่นบ่ได้บินนำกันดอกนั่นแต่ว่า
เพิ่นบ่ได้บินนำกัน
ถ้าใส่ในวัดน่ะสี่
เพิ่นบินไผบินมันบ่
ห้อยใส่ปีไฟจะเดือกสุด
เอาไปสองได้
พระผู้ใหญ่
เออ
ชาติแหละมันเบิดไว้
อย่าให้พระได้จม
<laughs> เจ้าหั่นละจมนั่น
ลุงเสือ ลุงเสือ
มาฮอดจมโลดเจ้าหั่นน่ะ
ลุงเสือหายไปหลายวัน
โอ้ยไข่
ใคร
<laughs> ใครใจ
ใครใจบ่
ไข่ใจ
<laughs>
จะได้ตัวทดลอง
ในการเมือง
ฮะ
ใกล้กัน
ผู้ใดก็ทดลองไข่ใจนะ
ค่ะเขาว่าไผการเมืองเพิ่นว่า
นะ
<laughs> ว่าย่านอาชิตหายแล้วก็ซุ้มยางใหญ่ตัว
เออเดี๋ยวญาติบ่ท่านข่อยกินได้กาแฟ
เมื่อวานพระโดน
เจ้ามาเจ้าก็สิจมให้พระให้เจ้าไปเบิดละเจ้าหัน
จมให้พระแล้วเมื่อวานนี่ ขอโทษครับติ
หลวงพี่มาหอดกันมาหาว่าหลวงพี่ก็พูดจากดังไฟไปถามเนี่ยว่าเนี่ย
กินทำไมอะสิ
เอามา อันนั้นอยู่ที่ดอกแต่ว่ามาแต่มือเหมือนไง
อะไรเราบอกกัน
เป็นพระได้มือ
แม่นบ่อ๋อวันนี้วันพระ
โพนฟืนก็หอบมาแต่วังเยี่ยมโพน เจ้านะจักหอบมานี่
หอบยัง
หอบฟืนมาแล้วจักแต่มากินแต่กาแฟน่ะ
นั่น
เอา
ขอชมให้เจ้าเด้มื้อนี้บาดนี้
แม่พระบ่นแล้ว
อันหลวงพี่
ยืนยังสิเอามาหลายๆ
อันอยู่พูดต้นไม้ก็หลายอยู่เด้อหางาแห่ง
เนาะ
จักไปหาแบกนะแม่ติ
ๆจักไปหาแบ่งก็ไหวนะไหม
ผ้าก็มีอยู่เนาะ
ไม่รู้เรื่องเลย
เออผ้าก็มี
นี่
ข้าจะนอนเว้น
นั่น <laughs> มีเรื่องเว้าให้พระอีกแล้ว
อ่านลงงาน
ให้พระได้บาดที่นี่
ศิลาคนสิได้ไป
ผู้บ่อากาศมันสิหนาวขึ้นเรื่อยๆนี่
รู้จักอยู่
อะ
รู้จักอยู่
เออรู้จักไปยังคือบ่หาฟืนหาไฟมาไว้
เออ จากนี้ไม่พอออกสิมาดังอยู่ติ
เออ บ่ฮู้ติว่าโยมพี่สิมา
โยมพี
ส่วนเนียนอยู่
อืม
ซาเล้งก็มีติ
โยมพี่ก็มาโยมพ่อก็มาเห็นบ่หั่นน่ะนั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่โยมพ่อเจ้าหั่น
ส่วนเน้นเอาขี้ซาเล้งไปเอาไปแก่
ลูกน้องก็สนั่นอยู่หั่นเห็นบ่เห็นมาฟ้าวแล่นใส่เลยเพิ่
เออ
ลอยไปแก่เอาอยู่เมน
นสิได้อุ่น เพิ่นสิได้อุ่นเอาออกมาแล้วพาบ่แบ่งสิเอาเมื่อชาติ
โอ้ยจังเอาดอกข้านเปิด
แต่งหน้าบ่แล้ว
พอเขามาปุ๊บมันก็สิแล่นมาเลยเด้เนาะมันฮู้จักว่าสิมันดังไฟมันฝิงเนาะ
โอ้ยเมื่อวานเมื่อคืนนี่
มันหนาว
ก็ย่างลงมาเขาเลย
ฟ้าวไปหาซองมาให้เพิ่นแต่แม่จักหน่อยเพิ่นขอระฆังไป
อือ
โอ้
คือห่ม
คนห่มผ้าห่มมันอยู่
คือห่มดู
ใส่บาตรเสร็จแล้วพระฉันเสร็จแล้วเราก็เดินทางกลับนะคะ FC นะคะพร้อม มาหน่อยสองโตพนลุงเสือเอาเมื่อ <laughs> ยังอีกสามนะคะยังอีกสามตัว ตัวแม่อ้อยต่อยเลย มีแต่คนยานแล้วมาแม่เนาะบ่อยากเลี้ยงแล้ว
ยาคุมให้กิน
มันได้ลูกดุเด้ปีละสองเทื่อบ่
มาตะยน ก็ยังคุมไว้ มิดจัด
เราเอาหยังคุ้ม
จัก
ต้องถามเล่านะ
บ่แม่นยาบ่
ยาหรือฉีดแล้ว วันนี้ไม่ได้แวะนะคะ FC เมื่อวานรดต้นไม้นะเมื่อวานตอนเย็นแอนก็รดไว้แล้วฝั่งนี้เนาะ ภาษาจะไปทำธุระนะคิดว่าวันนี้ก็ไม่ได้แวะนะ เมื่อวานก็เวน รดแล้วนะแถวนี้ รดทุกวันนะคะต้นไม้ใหญ่ก็ เว้นนะคะเว้นเอาไม่ได้รดทุกวัน มื้อนี้แดดครึ้มแดดครึ้มอยู่อากาศหนาวหนาวเดือนสามพี่น้องบาดนี้ นะเดือนยี่ก็เบิดแล้วมื้อนี้นะวันนี้เป็นวันศีลดับ15ค่ำ โอ้ยมาก็ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นเนาะ ซ่อนไหม
สอนแต่น้อยก็นั่นนี่แหละหมา
ซ่อน มอเตอร์ไซค์คอกมอกอยู่ปานมาบักอันนั้นเลย ลูกพ่อใหญ่หนูนะ มะกอกต้นนี้ล้นสิเบิดแล้ว มาแวะเก็บตลอดนะหล่นความสิเบิดแล้ว ยังหลายเติบอยู่มัน
จกมาให้จัก20 บาทเด้อเป๊กก่อน บ่ได้กิน2 มื้อเลย
บ่ได้กินก็ดีแหละตัว
เอาเป๊กไปฮอดก็กินข้าวเช้า ต้มปลาคอป่น กับผักกะเดา
โอ้ยต้มมันนั่นต้มปลานิ่มยังอยู่ โอ้ขับไปขับ ยามมื้อเช้า บ่ายๆยังมาก็ได้
มาใส่
มาใส่นี่ซื่อๆ
ฮะ
มาธกสนั่นละ ขายข้าวตื่มอยู่จัก10 สอบได้จักพัน บ่พอแล้ว10 สอบ จ่าย10,000ก่อน ของเขาขายอยู่ที่ร้านนี่
ขาย
ร้านค้าบ้านนอกขายเบิด <coughs> เอ้า แวะซื้อของร้านค้าแป๊บหนึ่งนะลุงเสือแวะซื้อยาสูบนะคะ ร้านค้าบ้านจำปาดงนะคะ วันนี้วันพระใหญ่เนาะ15 ค่ำนะคะเราก็ไปใส่บาตรในวัดกันนะคะวันนี้ก็มีย่าอาชินะคะมี แอนมีเสือพาไปนะป้าสานะคะที่ใส่บาตรข้างในวัดนะคะส่วน บ่าวบ้านนากับปุ๊นะคะก็ใส่อยู่หน้าวัดเหมือนเดิมนะคะ นะก็ใส่บาตรเสร็จก็กลับกันนะคะเพราะว่าต้องมานะย่าอาชิก็มาทำกับข้าวนะคะทำกับข้าวทำอะไรนะคะส่วน แอนเสือก็รดน้ำต้นไม้นะคะวันนี้ภาษามาได้แวะนะคะก็เลย นะแต่แอนก็บอกว่าเมื่อวานก็รดไว้แล้วช่วงตอนเย็นนะคะส่วนตรงที่ภาษารดนะคะหน้า ทางนะคะก็รดไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะคะเพราะว่าภาษาบอกไว้ อยู่นะคะตั้งแต่เมื่อวานว่าวันนี้จะไม่ได้มานะคะไปทำธุระที่ธกส.ก่อนนะคะ ใส่บาตรเสร็จก็เดินทางกลับนะกินข้าวเช้าเสร็จก็จะไปธกส.นะคะ FC เนาะ ค่ะวันนี้ก็พักหนึ่งวันนะคะพักหนึ่งวันไม่ได้ อยู่นานนะเมื่อวานก็เป็นเวรภาษาเฝ้าโดมนะคะ แต่ก็ไม่ได้เฝ้าโดมนะคะ FC เนาะเมื่อวานก็ขนดาวเรืองทั้งวันนะคะ FC จนค่ำนะคะเพราะว่าโอ้กับไอถุงดาวเรืองเยอะมากนะคะ น่าจะ 2,000 3,000 ได้เนาะ ตอนที่บวงสรวงนะคะตอนบวงสรวงองค์ปู่เนาะที่สั่งมานะคะ ก็ย้ายออกจากสวนหย่อมนะคะก็เอาไปไว้ตรงเต็นท์นะคะตรงหน้าบ้านแม่อ้วนนะคะ ว่าลุงช่างจะเพาะต้นอีหยังละ นะภาษาก็ลืมแล้วนะคะนะเพิ่นจะเพาะพันธุ์นะคะ จะชำไว้ปลูกนะคะ FC นะเราก็เอาดินนะคะ เอาต้นดาวเรืองออกนะคะ เพราะว่าต้นดาวเรืองมันแห้งแล้วนะ เอาต้นดาวเรืองออกนะคะ เราก็จะเพาะนะ เพราะมันเป็นดินนะ ดินมันยังดีอยู่นะ เป็นดินดำนะ เราก็ไม่ต้องใส่ใหม่นะคะ มีถุงพร้อมเรียบร้อยนะคะ เสร็จภาระแล้วเราก็เดินทางต่อกลับวังเยี่ยมนะคะ FC สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องนะช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจให้ช่องพระด้วยนะคะ วันนี้วันพระเพิ่นก็จะลงอุโบสถนะคะ เพิ่นเอิ้นอีหยังละไปปฏิโมกข์เนาะ ประมาณนี้นะคะ FC เนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ